หยุดก่อนครับ ก่อนที่คุณจะคิดจะทำธุรกิจ หรือสร้างอาชีพ หรือสร้างแบรนด์ personal brand หรือขายสินค้าอะไรก็ตาม ยุคแบบนี้มันมีโอกาสเสี่ยงสูง ในจำนวน เจ็ด คนมันมีทำสำเร็จแค่ สอง คนหรือคนครึ่ง เพราะฉะนั้นคุณในอยู่จำนวน ห้าถึงหก คนเนี่ยโอกาสเสี่ยงล้มละลาย ปัญหาต่างๆตามมาติดหนี้ติดสินมีคดีความ บางคนจนถึงครอบครัวแตกแยกเพราะไอ้เรื่องธุรกิจเนี่ย วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีเครื่องมือ เรามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีในการสร้างเครื่องมือ เพื่อให้คนเพื่อให้คนค้นหาโมเดลธุรกิจของตัวเองในยุคของแพลตฟอร์ม ในยุคของ Ecosystem สนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Pojacademy นะสวัสดีครับ